บันนี้วันที่15กระกฎาคม2568ซึ่งเป็นครั้งที่76ที่ข้าพเจ้าปียวันที่ประสานขอถวายเยงสดสัตยาิปสุภผลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาละอัจริยบูชาแด่กุบาจันย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่มีสติและลึกได้มีสมาที่จดจ่อในคราบพยิเช่นนั้นในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิด บทกาพระจนาใจารหังสมาสมบทโทพระกวัพุทธรมกวนทธงอภาิาเตมิสว่าขาโตพระวตาธรมโอธรรมังนมสาวิสุปฏิปันโนพระวตาสาวกสังกูสังขังนมามิ สองบทบูชาพระพิรีพินายาหังสมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุทโธเนหิธนะธารมาโนทานินปรามีอิทธิคตติยวัจิวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆังสารโนสารนังคตกเชมิรัตันติยังธรรมังจารามิโสตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักรวาเวโสจักจตุเทวดาสัจมังมุนีราชัสสันตุสังกโมกทังสเกกามีจารุเปคิริสิขาลตเตจันติเกวิมานทีเปรละเถจกรมีทะุวนาคาหานีเขียววัตุไมหิเขเตปุมาชยันตุเทวชลธารวิสเมยกัคันธบด ขตาิเจยาจะนำสาธวยมื่นันตัวธรรมสวรรค์รอยยมพันตาธรรมสวรรคารวยยำพันตาธรรมสวรรคารยยมพันตา สีบทสวดบุพพาาคานมกันนมตัสะภพคะวะโตราโตสมาสุธัสสะนมตัสะภพคะวะโตราโตสมมาสุธัสสะนมตัสะภพคะวะโตราตโตสมาสุัจสาห้บทสวดสรนัมนาพุทธังสรนังปชามิธรรมังสรังามิสังคังสรนังจชามิทุติยปีพุทธังสรณังจชามิทุติยปิธรรมังสรนังจชามิทุติยปีสังคังสรนังจชามิตัยปีพุทธังสรนังปานิติปีธรรมงสรนังชามิตัดยปีสังคัสรนังามิหบทสวดสจจิยคาถา เอตินาสัจชาววจินาสัตติเมวตุสัพพทานนาติเมสระณังอันยังธรรมโเมสระณังวะรางเอตินาสัจชาววจินาสัตติเมวตุสัพพทานนาติเมสระณังอันยังสังคมเมสระณังวะรังเอตินาสัจชาววจินาสัตติเมวตุสัพพทาเจ็ดปุสโสติรัตนาปนามะคะถาพุทธรรมนามมรัตนาภูตตาสเลระจิตตังธรรมนาเมรัตนพุทธาวิสุทธิสารลัพังนาเมรัตนาภูตาศุสเสระติเตตังนาเมติรัตตังรัตตนาตยวหังสัมาสโม สัริตวัตถุวิสัยสกุลต่งอันโยยานยุตตะคุณโยคัวะ สัพพวัตตังอสุมิตายมิบิดเทวะยถาติทันเตกามินาตถิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิตจิเริจัปตุปูตังคัมภีรยานวิสยังอธิทุตจัตถมินโยหิปฏิตชนะชนะหิวิชนยลูปังโลกัมหิเกหิจิกถัาจุปะละพนียังเกสันจิสุทธุวิจิตังคุณกายตายะนามิเยวชนะตายะสุวิสตัมปิสมุตปัสตังมานสิสุทธาภาษาทัฐฐานังบุญยติกานะมะ สมุตมะปุณณภูมังทุกขะปมุจฉนามุคขาสารนังคตานังปูเชปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชนียังนิพพานะจัจจิกิริยาอุปนิสัยสยัตถังสัมมากิเลสกิเลสมะละโสธนะสิกยาจัตสัตุหิอัตถะ กุสะเลหุปเสวนียังปาในหิจปิตตระนังฆมนียะเมวะตัสสมาหิตังสิระตระนังสระนังพกตามหารตินที่วังขณะเนสุนัมสัมณาปูเชมะจะปิสัสตะตังสุปะสันนติตาตถานุปาริจริยัสธารตาจะบุญเยนะตถาสุะเตนะสกีปเวมุเตชนะสัสสะจะสทาปิสุวติโหตุโยเจทะธัมมวินัยยมิปนะ พมาณพุโตโลกุตราพิสมยโยนิยโตสุพชังตโซปนิสัยยะจะยายะยัมปิโหตุวัตถุตตเยปริจิตโตสุปัสสาทารโร แปดนะมการัสิทิคาถาโยจกุมาโมหะมะลาปกัดโทสมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสะปสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตะวินเนยังพุทธังวรันตังสิระสนามามิโลกัสสะนาถันจวินายะมินายะกันจะตันเตจะสาเตชยัสิทธิโหตุสัมพันตริยาจวินาสะสเมตตุธโมทะโชโยวิยะตัสสัตถุสั ทัศเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมะธารัสะทารีสาตาวะโหสันติกระดสุจินนธรรมังวะลันตัมศีลสานามาเมโมหะปทาลังอุปสันตทาหังตัติชาสติเจยสิทธิโอตุสัมมตริยาจวินาสเมตตสัทธามันเสนาสุกตานุโโยโลกัสสะปะปูปะกีเลสะเชตาสันโตสยางสันตินิโยชกุจจ สวากขาตธรรมวิจิตตมกโรติสังฆวารันตังสิรษานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีละทิฏฐิตติสัตเตชยัสสิทธิโอตุสัมมันตริยาจามินาสะเมนตุกบุดสนนโมกันอัตตกถานนโมรัตตสัมมาสัพพะสัมมาเหสีนโมนโมอุตตมะธรรมะสสวัสดิ์เซวะเดนิทะนโมมหาสังขสาปิวิสุทธสีละทิฏฐินนโมอมัจจยรัตสัสนรัตนตยัสสัสสุกรรมนโมโหกะติตัสสัสสวาตถุตยัสสปินโมกราปภาเวนะวิขชตุปโตวานโมกรานุภาเวนะสุวติ ตุสปทานะโมกัสัตชินาวิจิมาหิโภณิเตชวาสิบ ปดสู่มหาสมัยสุเอวามาเตังอศกต่างสับยังพระกวาสเกสุเอฮารติกปิลาวัตตุสมิงมหาวันในมหาตาพิกสังเขนะสัตติปจามเทหิพิกุสเตหิสเปหิวราหันเดหิชาสาหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยนาสันนิปติตาห์ุปิปภะกวันตังทัเนยาพิกุสังคัญจาอาจจะขจตุนังสุทาวาสกัยยิแกนังเทวนังเอตตทาโอสีอญยังโขพระกวาสเกสุเฮารติกปิลาวัตตุสมิงมหาวันในมหาตาพิกุสังเขนะสัตติปจามเทหิพิกุสเตหิสเปหิวราหันเดหิชาสาหิจโลูกกาธาติตา ติตะอุตติภกวันตังสัสเนยะพิกุสักพัญจะยานุนัมยัมปิเยนะภะคะวาเจนุปัสสะกคเมยามาอุปัสสังคมิตวะภะคะวะโตสันติเกปุจิกตถาถาปเสนยะมาติอตโกตตาเทวตาเสยะถาปินามะภาลาวะปุริสัตถมัิตังวาภาหังภาสาเลยาภาสาวิจังวาภาังสัมมิจุยะเอวะเมวะสุทาวาสิสุเทเวสุอัตระหิตาภะคะวะโตปุระตโตปุระหักสุตโกตตาเทวตาภะคะวาตายังพิยาเจตวะเอิกมันตังังสุเอิกมันตังทิจโกเอกกเทวตาภะคะวะโตสัตติเกมัอิเก เทวกายาคตาคาธมหายิมังธรรมสายังทเยว่าอปรจิตตสังกันเตยตโกอปราเทวตาภะคะวตโตสันติเกมังกอภัสิตตะพิทวสมทาังสุจิตตังตโนวิชุกมังัสุสาราิวเนานิเหตวอิตริยานิระภติปิตาติยตโกอปราเทวตาภะควตโตสนติเกอิมังกอภัสิเตวะคีรังเฉตวะปริกางิีังโสจะไม่มชาเตจรติสุทาวิมาาจุุปนาสุทันธาสุสุนังกาติตโกอัปปาาเทวตาภ เทวพยาผูมีง่ายมนุสสังเทหังเทวะก็ยังฟรีพลุไดสันติติตะโคภะควาภิควรมันเตสีเยปุเยนะพิกเวิจัตสุลูกาตุสุเทวตาสันปติตาหุนติตาตังทสนิยปิกุสัมพันจะเยปิเตพิกวิยาเยสุงอจิตตมัทนาลันตสมมาสัมปัจนสัมปิภะตวันตานัง

เทศิสามิพิกเวเทวกายานังนมะในจังสนาทัสตุกรรมนักสิกโรจักภัสสิษามิติเอวัมพันติโกเตพิกุภควัโตปัญจสกเสุขภควาเอตตทอโวจักสีโลกะมนุกสามิยัตถภูมาจักทัสสิตาเยสิตักกิริขภรัมพิจตาสมาหิตาผุ้จุสีหวัสดลิตานุมังสาปิสัมปิโยนโอทาตมนัสสาสุธาวิปัสสันนัมนาวิลาปิโยปัจัสเตยัตตะวะวันิกปิอวัตเทวจัตะวะมันเจยิสตาสาวปิสัสสเนยัตเตวะกายาภิกตายาวิชนะตาภิกขวัตจักตัปมากะลุงสสสสตตะะทธััันเมป่ พหุยนาอัมนุสานาทัศนาอภเกศตัตมัทคุ้งสหัสสังธาตตลิงสตาอภัเกสหัสสนาอัมนุสานาตัตสูงอเัเกนัตตมัทสูงที่สหัสภัทุทธอุบุตจสภาปิญญาเยาวะจะบรจุภูมิะตมันจะยิ่ัทธาแต่ว่าเกสันนีรเตเทวะเกยาติปิการตันเตวิชนาถปิกวเยวังปิติสัมมิกิราหีอนุปุปัสโซสตัสหัสสาวะขาภูมากบปิอวัตวายอิทิมันโตชุติมโตวันนมันโตยัศเโน โมทัมนาพิกามุงพิกุลังสามิติมนาชาสาหัสเฮมาวตายะธนานาตะวันนิโนอิติมันโตจุติมโตมนวันโตยัสติโน บุญธมนาภิกษุณิคุนางสมิติมณังสตาคีราติสาหัสายะขณนาตวันนิโนยิมันโตจุติมันโตันมันโตยัสสินุุญธรมนาภิกมุณพิคุณนางสามิติมณังอิเจเตโสลสาหัสายะขณนาตวันนิโนยทิมันโตจุติมันโตันมันโตยัสสินุุญธรมนาภิกษุณิคุนังสมิติมณังเวสามิตรตัสตายะขณนตวันนิโนยิมันโตจุติมันโตวันมันโตยัสสินุุญธมนาภิกษุณิคุนางสมิติมณังกุมพิโรราชคายโกเวปราสติเวสนาบิโยนางสตาสาหัสสังย

อิทิมันโตชุติมันโตวันลมันโตยศสิษนงมัทมาาพิกามุงพิกุนางสมิติวนางมทติสังราชวิรูปภคโภจารสตินขันาอิปติมหาราชยศสิโสปุตตปิตาสภาวทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันลมันโตยศสิษนมัทมาาพิกามุงพิกุนางสมิติวนาอุตตรันจิสังราชกุเวโรตปะจาสตินักขันาอิปติมหาราชยศสิโสปุตตปิตาสภาวนท่นามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันลมันโตยศสิษย์นงสมังทมาณา รุโคปิเมนาวิล้ปะคกวิโรอุตรังทิสังจตโตเทมหาราชาสมนตาจตโโรทิสาธถนธรมนาถังสุวณีกปิลวัตถวิเสัมมายาวิโนทัสสาวูวัจิกาสเท้ามายาปุทเวเทนทุวิภูจวิุโตสหจันโนกมัสสิโธจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโตปะมโยจะกเทวสุตโตจะมัทริจิตาสโนจัทโบนารโรชาชนโนสังโฆอคูปัญจสิกขเจวะติมปรุสุริาวัชสายเจจเนจราชานกัตภาสาเรจุภีมมทมนาปิกระมงพาคาเุ salah tak cakap kan pelan setelah aku punya kata ya. สหะริยติพยมุญญาตตนตระฐาจะอภูนักยัสสิติ์งเอราวโนมหานักโสดสุภคสมิติวันังเยนักขาราชเชสหะสหารันติทิพติชาปิกิวิสุทธจักรเวหายัญสาเตวนามชาปตาจิตตลาสุปนาอิติเตสานามัปภยันตัถานะคะรัชมณัมัสสิสุปนัตโตเขมามังคสิพุทโธสันไหอุจาหิอุปวะเฮยันตานะคะสุปนาสารนามังสุพุทธังชิตาวัชิระหัตเถนะสมุทธรรมสุราสิทธาปตะโลวัศวรเซเจอิยทิมันโตยัสสิโนกรลักัญชามหาปิจมาสุราธนะ m เวกัสสาเวปัจิติสจิติจารหรตงัมพุจิีสหวาสัตาริปุตตานังเพเวโรจนะมักสนหิตวพระิเสนาณ์ลาหูมัทนามุปผาคมุงสพโยธนิพัสเตภิภุณังสัิวันังอโปจัเทวาปัทวีจัตเทโชโยตถะมุงวรุณาวรุณาเทวโสมงจัยัสสาสหเมตตกรุณายกาภูเทวยสสิโนทัเตฏทัศถาภิสพินันตตมนีโนอิทิมันโตจติมันโตวนันโตยัสสิโนมัทนาภิกามุภิภูณังสัมปิฏิว สัจเจวะนทรมะคูรากิตาสุริยสูปนิญาสัเจวะสุริยมะคูปรากิตานักตันิปุรากิตาวะคูมันทวลาหักกาวสนังวสุวเศโธสกุปคะปุริทโตทัศเตทัศตายสเพทนัตตะวันนิโนอิติมันโตชิติปันตวันาวันโตยัสสีนอมุทธะมนาภิกขุนภิกุนังสมิิมานังอัตคูสาหะุเทวะฉลามะคีสุขาริวะริจกาจโลชาจอมมาปุปปะนิพพินนวัลุณาสะหะธมะจาอจุตจารณีฉกาสุริยะลุจิละอาก

สัมมนามหาสัมนามนุษสามนุษยสุตตมังกิทาปทุสิกากรกมุณปทุสิกาทากูฮยโยเทวเยจโรเตวสิปัขามหาปัลขากเทวยศสินโนทเตทัากยัพเพนันตวนโนอิติมันโจติมันโวันโตยัสินโนมนาปิกามุปิกสันติานังสุกขารุมาอรุนาอคเวคะนสาสหโอทตขยาปมุขาอคุเทวบิจักนาสถามัตตารักชามิสกาจยัสินโนนยาคาปชนโยทิสาภิวสติทเสตทัศธากยเนนันต ติมันโตวันมันโตยัสสิโนมุทธรมนาภิกกรมูภิกุนังสันติวันังเคมียาตุสตายยามากระทกายจายัสสิโนลัพิระกาละมาเศธาชตินามาจารสวรรณาลัตติโนอากุตะกุปารันิมิจตธาเศตเตทัสสะทักายสพินานตะวันนิโนอิติมันโตชติมันโตวันมันโตยัสสิโยมุทธรมนาภิกกรมูภิกุนังสันติมันัง เทเตเทวะติกายาสพินันตะมณีนนามนวะเยนาคันชุเยจันเยสัทิสาสหะวุจจาติมกิรังโหขตินมนาสวังทักเคมุขตาลังนาคังสันทวัสิตาติตังสุภมาปรมโตจัปุตตาอิเทนโตสหสันตังกุมารติโสจารสุภกสังติงวะนางสหวสภมะโลกนามาภุมาปิติตติอุปปัโนจุติมโตปิสมามะยโยะสัสิโสทัสัยธาอิสระอาคุปเจตวะสวัตดิโนเตสัญจามชโตอาคาหาลิตโตปะลิตวาลิโตเตจัสเพยอภิการเตสินเทเทวิสพามเกเมราศินาภิกัน นิปัญสัตภนสัมปันธ์ทีนังเอตภนสตาปันทารักินะมันทะมัจจุโอสัมปันธะปริวาเลทะมามวมุลจิตทะกุจิตณัมอิอติตทามหาเสโนกนนันหาไสนาเปศไสยิปานินาตะละมาจัตถารังกตะวันเพละวัง ยถาปภุสโกมิกขุนะยันโตสวิตจุโกตธาโสปจุถาวติสังกุโสยังวสตจจะสภาปิญญาเยาวะวากิตวานาจักุมมาจโตอมันจะยิบสัทธาสาวเกิสาสะเนระเตมารเสนาปิกันตาเตวิชนาทัปิกาโอโดจะอาตบอมมะกะรุงสุทวัพุทธสาสะเนวิตระราเอิปะกังมุเนสังโลกมีญชยุงสเปวิชิตตสังฆมาปะยาติตายัสสิโนมุทันติสาเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติสิบเอบทส่วนมังคะระสุดทางอาศัวนาจักรพลานังปฏิตนังจัเสวนาปูชาจัปรพูชิเนยัง ตมังคละมุตตะมังปฏิอุปเทศวสุจปุเพจักตัปุตตะตะสัมมาปณิทิจจะใสตมังคละมุตตะมังพระภูตสจันสมศิปัญจพินาโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจียาวจาเอตัมมังคละมุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตาธารสัสังฆะอวอนาคุรอาจกรรมตาอตัมมังคละมุตตะมังนานัน ทานั้นจะทำมจริยาจะยาตกกานั้นจะสามกออนาบจานิกรรมานิเอตัมมังคละมุตมัอรตีบรติปปามัชชปนาจัดสโมอัมาโทจัทมีสุออตัมมงคละมุตตมงคละโวจะทิวโตจัสันตุตีจตตกะตัญญตาการินาธรรมะสวรณเอตัมมังคละมุตตะมั มันติจะโสวะจัตสตาสมะนานันจัตสนังกาเลนะธรรมะสากะเอตมังคลามุตตะมังตะปนจัพพมะจารยันจอริยสัจนะทัสสนังนิพพานะสัจจิอิยจะเอตมังคลามุตตะมังพุทธะสุลกธรรมะหิจิตตังยัสสนะกัมปติอโศกัมวิรชังเขมังเอตมังคลามุตตะมังเอตาทิสานิขตะวานะสัมพัะมะปาราจิตาสัพพัฒโสติงขจันติตันเตสังมังคลามุตตะมังติสิบสองบทสวดรัตนาปฏิยัญกินจิตวิตังอิทาวะหุรังวังสเกสุ วายังรัตนับัณิตะณโนตัมังติตถาคตินาอิัมปีพุทเยรัตนับตะิตินะสัจจนสุวติโอตุขยังวราคารามัตังบีณิตายทัตชกัสยมุนีสมาอิโตนาเตนะธรรมีนาสมาติกิณิอิัมปิธรรมรัตนังบตะิตินาสัจจนุวิตสุิโอตุยังพุเสโปริวัฒนยสุจริงสมาธิมานันตะลิกัญญะมหุสมาธินาเตนะสัมมนวิชติอิทัมปิธรรมรัตนับตะิตินสัจจนาสุวติโอตุเยปุกระ ใตทกินยาสุขจัสาวกอเสุทินานิมหผลานอิธรรมปีสังเครัตนาบดีใจเจนะสัจเจนะสุวติโอตุเยสปุญาตานวัสสะเทนะนิกายไม่ลงโคตรต้ามัสสะนันมิเทปจิปิตามัตตานิไคหะละทามมัตานิพุติมุจยะมนาอิธรรมปีสังเขรัตนาบดีใจเจนะสัจเจนะสุวติโอต จตฺตาปุสสุตธรรมบทสหสวัตตตาหเวชิตังเสยโยยาจะยังอิตราปชาอัตตะทันตัสาโปสสันนิจังสัญญาตจานิโนเนวะเทวนาคันทปโปณมาโรสหพรหมุนาชิตังอปิชิตังกัณยิราตถาลุปัสสัจจุตโตสิบสบทสูตเก็บปุตสูตภาษิตตมิทังเจนะภะขวัตตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตะตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปะรัมมะปะรยะมาอิติกิรายะมาปิตตกะสัมปทานในนะมาตักกะเอตุมาณยะ คเหะมาการะปริบิตะเนณมาทิธินิชานักขันติยามาภะรูปตายะมาสมโนโนคารุยะทาตุเมเหอัตนาวะชนยยาทอเมธมาอกุสไรเมธมาสาวชาอิเมธมาวิญูคาระอิตาอีเมธมาสมาตามสมาทิณะอิตายะทุกขายะสังวตันติอธาตุเมเหปชาเอยยาทาตุเม ตนวะวัชเนยยาอิเมธมากุสลาอิเมธะมาอนาาวัชัยอิเมธมาวินยุปสัตตาอิเมธะมาสาัมมาตาสมาธินาหิทายะสุขายะสังวัตติอัตตุมเมเหอุปสัมปัชวิหเะเลยาถาติ สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตามัปปมายุงฉลูปนิตัสสนสันติตานาเอตังมายังมาระเปคะมโนปุญญาณิกะยิราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตมัปปมายังฉลูปนิตัสสนสันติตานาเอตังมายังมาระเนเปคะมโนโลกามิสังะชเหสันติปิขคโยธาเกยนะสังยามวจายะอุทเจตตาตัง ตัสสะเปสสาสุขายะโติยังชีวมโนปกะโรติคุญยางธรรมโมหะเวรคติธรรมะจาริงธรโมสุจิโนสุทมะมาวะอาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนนะทุกคจิงกัจฉิธรรมะจาริสเพสังคารานิสติยะถาปัญญายปสติอัานิพินติทุเคสัมโควิสุทธิยัสเพสังขารานิสติยะถาปัญญายปสติอัานิพินติทุเคสัมโควิสุธิยะ สิบหกปุสวดปัญญากัดชาดกอปัญญากันฐานะเมเกตุติยังอโหตกิกาเอตััญญายาเมทวีตังคันเดียะอปัญญกังพาหุงเวสารนังยันติปัฏภตาณิมนาณิจารามรุกเจติยานิมนุสสาพยาตัจิตาในตังโคสารนังเขมังในตังสารนังมุตตะในตังสารมาคามาสัพพะทุขาปมุจจติโยจะพุทธัจัทธมันจะสังคันจะสรานังกตโตจตาริยริยสัจจานิสัมมัปปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขสมุ่ปทะธานทุกขสัจจักติมังอริย จะอถังคิ้กังทุกขูปะสะมคามินังเอตังโขสะดังเขมังเอตังสะระนังตัมังเอตังสะระมะคามัสสะพัทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ดบุสรสาวปเท,ปเทกดตตาคาถา,าอาตินตังนานวะคเมยานาปติการเขนาทตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่เอามาไม่ถึงยะธาติตัมไปหินนันตาปัตตันจะอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล,แ,ลแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปจ,จุปนังจะโยธรรมังทัทธตถวิปัสสติสังยีรังอสังกุปปังตังวิทามะบุคคลเเยกบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไง่ายง่ายไม่ขอนแค่ในธรรมะนั้น ปังโกชัญญามารั้นนงสเวปึงทำความเปียนเสจในวันนี้แหละใครเล่าจะรูความตายในวัดภูณนะอิโนสังฆารตทนะมหาเสนนะมัจจุานาเพราะว่าความผัดียงอัมจุฬาผู้มีเสนายใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิอโหระตามะตันติตังดังเวประเทศกระตะติสันโตจิตเตมุนิเนจิตรมุนยิูพุทธสมกยมเรียบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรเกิดฐานั้งกังวลและกังขึนั้นแหละว่าผู้มีราตินึงเจริญด้วยปาจการาชนีแล บทสวดพินหะปัจเจเวคณะปถาชราธัทมหมิชาังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมาหิพยาจิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่่งพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมาิมรณังอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่่งพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมพีเอหิมนาเปหินานาภาวะวินาภาวะเราจะเลยม่นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องผัดผาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายตามปวงกรรมะสัรมิกรรมทายทากรรมโยนิกรรมะปัญจุกรรมะปฏิสารณาเรามีการเป็นอง อตมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นได้เกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผ้พึ่ออาศัยยังกำลังกระดิษมีกระยานังว่าปลาผักกงวางประจักษทายาทากระดิษมีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นตึกไปเอวังอเมหิอภินางปจเวกิตต่พวเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเธอ สิบเก้าบทสวดเทวตาอิโยชนาคตาตุกัปปตาเจเนติกาพยาปตาเจนิพยาสุกัปปตาเจเนิสุก้าหุตุสเปสิปปานิโนอิตาวตาจานีสัมปตังมิยสัมปตังสเพสิเทวานิโมทันติสัมปะสัมปติสิทธิยาธนังทศตตุจตไทยยาสีลังลักษตุสจตปทาภาวนาพิรจ้าหุตุขจตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปเจติทันติยังพะลังอรหันตานันเจตเชนาระกขันนาสัพพะปัตโสรยี่สิบ ปสุทเทวตาปฏิธนาการยเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเพกพระเริพุทธกาเรย์หินเทหินตาธรรมะทรรในหน้าพระวันตุพจิตาสุติมพะรนติท้าวิหารมัณฑลิเทราจัมมัชานวัตรจัปิิโตสารามิกาธนาปฏิปัสกาธรรมะจัตเทสานิกกรรมะจัตสลาสัมปาพิณปุตตาสกิตาพระวันตุเตชะลาบพุชาเยปิจัณฑะฉันภะวัตจังเสย์ะัชตาธะโบปปาติกานิยานิกังธรรมะบรมปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขสสกขุ ตุสังขยังาทาตุจิรังสตังธรมโมธรรมัตทราชปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัายะจายตายะจามเหรักจตสธรรมโมสเพปิธรรมัตเทโนวุตติงสัปปุเนยามะธรรมเมอริยปเวสิเตยิสิบเอ็ดบทสวดสัพปปาติ ธนคถาบุญยศิธานิกตัสสยานัญญานิกตานิเมตสัญจปาคินโนหตุสันตาสันตานันตปะมานาตาเยปิตากุณะวันตาจะไมห่งมาตาปิตาทโยทิฐาเมจายาทิฐาวานเยมัชตตะเวริโนสตาทิตันติโรกัสมิงเตปุมาจติโยนิกาปเจกจตุโกการาสักสัรันตาพระว่าวเยยตานียปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสัยังเยจิมังนาปชานันติเทวาเตสามิเมทะยุ māyātī nānā būnjānā anumō tānā ētuk nā sāpē sātā sātā rūntuk ēvrīyā sākacīwī nō kē māpā tānca ข้าพเจ้าบุเต,ตส,สาสสิทธิ์ชะตังสุภาขอสัสตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีสรรคนี้ก็ประจักษ์ในธรรมได้ทมาดีแล้วทั้ยยงพุททั้งหลายอื่นที่เจ้าได้ทําแล้วคือชนเราใดเป็นที่แล้วผู้มีครูมีบรรดาและบิดาของค้าสอนเป็นต้นที่พระเจ้าจะเห็นดยแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นการมีเวรการตั้งอยู่ในโลกอันนี้ภูมิ3กํานันีมีกัน5และกัน1ในกัน4ซึ่องที่อยู่ในภูมน้อยและภูมิใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้สมบูรณ์ของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เรานั้นจงอนุโมทนาท่านอินทร์เธก็สัตว์เราได้ร่วมไม่ทราบกันให้สมบูรณ์ของพระเจ้านี้ขอท ทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ขราเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปูนงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเธอและจงถึงทางอันเกษมเิดขอความหวังอันดีของแต่เหล่านั้นจงสําเร็จด้วยเธอ ด้วยอนุภาพสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระราชนัดใจด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระผลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงคืนมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากดุพายทั้งโกงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งเพริริพนันท์โดยบุริสมเด็จพระญาณังสังวรวัปปวีเวพิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระผลิตและขันมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตะบันตะเวนทั้สัว์ทั้ง